พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉันกฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน ความเชื่อศรัทธาในครอบครัว บทเรียนจากพระคัมภีร์ กิจการบทที่2 ข้อ 39 พระธรรมข้อที่ 39 ด้วยว่าพระสัญญานั้นตกแก่พวกท่าน และแก่ลูกหลานของพวกท่าน และแก่คนทั้งหลายที่อยู่ห่างไกลออกไป คือทุกคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของพวกเราจะทรงเรียกนั้น พระสัญญาที่พูดถึงในที่นี้คือการประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ คืออิทธิพลอันทรงพลังและทรงพระคุณของพระองค์ ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นบุตรของพระเจ้า และประทานความรอดนิรันดร์แก่พวกเขา พระสัญญานี้ได้ถูกกล่าวถึงไปแล้วก่อนหน้านี้ในข้อ 17 และเวลานี้เขาใช้กับชาวยิวเหล่านี้ แล้วก็กับลูกหลานของคนเหล่านั้น ภายใต้พระสัญญานี้ พ่อแม่จะได้รับการหนุนใจให้ฝึกลูกๆของตนเพื่อพระเจ้า ภายใต้คำสอนแห่งพระกิตติคุณ พวกเขาได้รับมอบอำนาจให้ถวายลูกๆแด่พระองค์ในพิธีบัพติศมาของคริสเตียน และพวกเขาจะไว้วางใจในพระประสงค์อันเมตตาของพระองค์ที่จะดำรงรักษาพระพรแห่งความรอดไว้เช่นนั้น จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนรุ่นหนึ่ง อัลเบิร์ต บาร์ สำหรับเรานี่เป็นพันธสัญญาของเรากับเขาทั้งหลาย พระเยโฮวาห์ตรัส วิญญาณของเราที่อยู่บนเจ้า และบรรดาคำของเราซึ่งเราได้ใส่ไว้ในปากของเจ้า จะไม่พรากไปจากปากของเจ้า หรือจากปากของเชื้อสายของเจ้า หรือจากปากของเชื้อสายแห่งเชื้อสายของเจ้า พระเยโฮวาห์ตรัสดังนี้ ตั้งแต่บัดนี้สืบต่อไปเป็นนิจ พระธรรมอิสยาห์บทที่ 29 ข้อ 21 คำว่าปากถูกกล่าวไว้4ครั้งในพระคัมภีร์ข้อนี้ซึ่งบ่งบอกถึงการพูดในรูปของการเทศนาหรือการสอน พระธรรมลูกาบทที่ 21 ข้อ 15 และพันธสัญญาของพระเจ้าก็สำเร็จเป็นจริงผ่านวิธีการเช่นนั้น พวกเราหลายคนสามารถเป็นพยานยืนยันว่าพระสัญญานี้เป็นจริงในครอบครัวของพวกเขา ซึ่งพวกเขาได้เห็นคริสเตียนหลายชั่วอายุคน และด้วยความภาคเพียรอย่างเด็ดเดี่ยวของพวกเขา โดยมีพระคุณของพระเจ้าคอยดูแล พวกเขาก็สะท้อนสิ่งที่ผู้เขียนเพลงสดุดีกล่าวว่าหากพระเยโฮวามิได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาคนที่สร้างบ้านนั้นก็ทำงานเหนื่อยเปล่า พระธรรมเพลงสดุดีบทที่ 127 ข้อ 1 ข้อคิด เพื่อว่าท่านจะได้เกรงกลัวพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน โดยการรักษาบรรดากฎเกณฑ์และพระบัญญัติของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่าน ทั้งตัวท่านและลูกหลานของท่าน ตลอดวันเวลาแห่งชีวิตของท่าน และเพื่อว่าวันเวลาของท่านจะได้ยืนยาว พระราชบัญญัติบทที่ 6 ข้อ 2 ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เรารักษาบรรดากฎเกณฑ์และพระบัญญัติของพระองค์ไว้ ส่งต่อให้รุ่นต่อรุ่นถึงลูกหลานของเราจะได้มีพระวจนะของพระองค์ในใจ และเก็บรักษาพระพรแห่งความรอดนั้นไว้ตลอดชั่ววันเวลาของเขา อธิษฐานวิงวอนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน